สวัสดีค่ะมานี่ค่ะมานี่แล้ววันนี้พี่สุพามาไหว้นะคะพ่อปู่อนันตนาคราชนะคะที่วัดทรงกุศลนะคะอยุธยาใกล้ๆค่ะ งวดนี้พี่สุ ซื้อไว้ทั้งหมด628 ใบค่ะ <laughs> ก็เลยมาขอพรท่านเข้าไปซื้อนะใครมีเลขเด็ดๆอะไรเข้าไปซื้อนะคะที่หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์นะนี่ค่ะ แต่ ไหนๆมาแล้วก็ต้อง เอาเลขฝากทุกคนนิดนึงเนาะ <laughs> สาธุขอให้เลขที่ออกเป็นเลขที่ จะออกในงวดวันที่16มิถุนายนนี้ด้วยเถิดพ่อปู่ช่วยด้วยนะสาธุคนจะได้มาที่นี่เยอะๆนะเดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงถวายหลวงปู่ด้วยนะคะ เลขสวยมากเลยอ่ะดูอย่างนี้ ได้หมดนะ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะคะ จะทำแค่3 ครั้งนะ นี่ครั้งที่2นะคะ ที่2โอ้ยอันนี้มันออกมา2ไม้เลยทำไง เลขสวยมาก เลขที่เสี่ยงได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเข้าไปใน หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์นะไปกดได้เลยค่ะเลือกเลขก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ขอให้โชคดีนะ